วันนี้ Food to Lover เราจะพาคุณผู้ชมไปดูวัตถุดิบอาหาร กลุ่มท็อป 5 ของวัตถุดิบที่มีคุณสมบัติในการเสริมภูมิคุ้มกัน มาชมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับ 1 ขิง สมุนไพรธรรมดาที่ไม่ธรรมดา มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว รสเผ็ดอ่อนๆ แต่สรรพคุณแรงเกินคาด ในคลิปนี้ เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ 3 สรรพคุณของขิงที่ดีต่อสุขภาพของเรากันนะครับ อย่างแรกเลย ขิงช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้ได้อย่างดี ทั้งในคนท้อง คนเมารถ หรือใครที่ระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดี ถ้าได้รับประทานน้ำขิงอุ่นๆ ช่วยลดอาการได้ภายในไม่กี่นาที รู้อย่างนี้แล้ว คุณผู้ชมต้องหามารับประทานกันแล้วนะครับ นอกจากนี้แล้ว ขิงยังมีฤทธิ์ลดการอักเสบ โดยภายในขิงจะมีสารจินเจอรอลที่ช่วยต้านอาการบวมปวดข้อเหมาะมากครับ กับคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อ และอีกหนึ่งคุณสมบัติสำคัญ ขิงยังมีส่วนช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน เพราะขิงนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่สามารถจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง โดยเฉพาะในช่วงที่ฤดูกาลกำลังเปลี่ยนแปลงแบบนี้ครับ หรือถ้ามีคนในครอบครัวเราป่วย คุณผู้ชมลองต้มน้ำขิงร้อนๆให้ทานดูสิครับ หายเร็วขึ้นแน่นอนครับ แค่เพียงขิงชิ้นเล็ก ๆ ที่อยู่ในครัว ก็จะสามารถดูแลสุขภาพของคุณได้แบบรอบด้าน อันดับ 2 กระเทียม สมุนไพรไทย ที่หลายคนมองข้าม แต่คุณรู้ไหมว่า มันคือหนึ่งในยาธรรมชาติที่ดีที่สุดในครัวคุณเอง คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าสรรพคุณแรกที่น่าสนใจของกระเทียมคือช่วยลดความดันโลหิต กระเทียมมีสารอัลลิซินที่ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความดันสูงครับ และคุณสมบัติถัดมาของกระเทียม คือคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียและไวรัส หลายคนใช้กระเทียมดิบในการเสริมภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะช่วงที่อากาศเปลี่ยน กลิ่นของกระเทียมอาจจะแรง แต่สรรพคุณนั้นแรงกว่าแน่นอนครับ อีกหนึ่งประโยชน์ที่หลาย ๆ คนชอบ คือช่วยลดไขมันในเลือดเหมาะสำหรับผู้ที่มีภาวะไขมันสูง หรืออยากควบคุมคอเลสเตอรอล กระเทียมยังมีผล ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นด้วย สรุปเลยแล้วกันนะครับ กระเทียมอาจจะมีกลิ่นแรง แต่ก็เป็นเพื่อนที่ร่างกายของเราชอบสุดๆ ลองหาวิธีเพิ่มกระเทียมในเมนูทุกวัน อันดับ 3 ขมิ้น สมุนไพรสีเหลืองทอง ที่อยู่คู่ครัวไทยมานาน แต่คุณผู้ชม รู้ไหมครับว่า เบื้องหลังของขมิ้นสีเหลืองสดนั้น คือสรรพคุณในการดูแลสุขภาพที่ทรงพลังมาก ประโยชน์แรกของขมิ้นที่เราต้องพูดถึงคือ ลดการอักเสบ สารเคอร์คูมินในขมิ้น สามารถที่จะช่วยลดอาการอักเสบในร่างกาย จึงเหมาะสำหรับคนที่มีอาการข้ออักเสบ ปวดกล้ามเนื้อหรือโรคเรื้อรังบางชนิด และข้อต่อมาขมิ้น ยังเป็นที่รู้จักกันว่า มีสรรพคุณที่สามารถช่วยบำรุงผิวพรรณคนไทยในสมัยโบราณ ใช้ขมิ้นขัดผิวพอกหน้า แต่ถ้าพูดกันในแง่โภชนาการ ขมิ้นนั้นสามารถช่วยให้ผิวพรรณแข็งแรงจากภายในได้ด้วยนะครับ และยังมีอีกหนึ่งข้อสำคัญของพลังที่ขมิ้นมีคือ ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน สามารถทำให้ร่างกายต่อสู้กับโรคได้ดีขึ้น โดยเฉพาะช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้ ขมิ้น สีเหลืองทองแบบนี้ไม่ได้ดีแค่เรื่องความสวยความงามนะครับ แต่มันคือสมุนไพรที่จะช่วยดูแลร่างกาย ได้ทั้งภายนอกและภายในคุณผู้ชม อย่าลืมหาขมิ้นติดไว้ในครัวกันนะครับ อันดับ 4 ส้มเขียวหวาน วันนี้ Food to Lover ชวนคุณมาทำความรู้จักกับผลไม้คู่บ้านคู่ครัวไทย ที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวชื่นใจและกลิ่นหอมสดชื่นครับ ผลไม้ที่หาทานง่ายและเต็มไปด้วยคุณประโยชน์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ส้มเขียวหวานมีความพิเศษอย่างไรบ้าง และดีต่อร่างกายแค่ไหน อย่างแรกเลย ส้มเขียวหวานโดดเด่นด้วย การเป็นแหล่งวิตามินซีสูง ซึ่งช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงครับ ส้มเขียวหวานมีปริมาณวิตามินซีสูงมาก ทำให้เป็นผลไม้ที่ยอดเยี่ยมในการช่วยกระตุ้นการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นแนวหน้าในการต่อสู้กับเชื้อโรคและไวรัสต่างๆ นอกจากนี้ยังช่วยปกป้องเซลล์จากการถูกทำลาย ทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่ดี ไม่ป่วยง่าย และฟื้นตัวเร็ว ถัดมา ส้มเขียวหวานยัง อุดมไปด้วยใยอาหาร ซึ่งดีต่อระบบขับถ่ายและช่วยให้ลำไส้แข็งแรงครับ ใยอาหารในส้มเขียวหวาน โดยเฉพาะที่พบในเยื่อสีขาวที่หุ้มเนื้อส้ม ช่วยเพิ่มกากใยในลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดปัญหาท้องผูก และยังช่วยให้ลำไส้แข็งแรง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพลำไส้เป็นพิเศษ และสุดท้าย ส้มเขียวหวาน มีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งและสุขภาพดีครับ นอกจากวิตามินซีแล้ว ส้มเขียวหวานยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ เช่นฟลาโวนอยด์และโพลีฟีนอล ซึ่งช่วยปกป้องผิวจากการทำลายของอนุมูลอิสระและมลภาวะ ลดการอักเสบ และช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว ทำให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์และกระจ่างใสจากภายในครับ เห็นไหมครับว่า ส้มเขียวหวานไม่ใช่แค่ผลไม้รสอร่อย แต่เป็นซูเปอร์ฟู้ดจากธรรมชาติที่เต็มไปด้วยวิตามินซี ใยอาหาร และสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการผิวสวย สุขภาพดี และภูมิคุ้มกันแข็งแรง อันดับ 5 เห็ดหอม อีกหนึ่งราชินีแห่งเห็ด เห็ดกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นที่รู้จัก และนำมาใช้ในอาหารหลากหลายวัฒนธรรมทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นแบบสดหรือแบบแห้งที่ผ่านการต้มน้ำเพื่อเพิ่มความหอมอร่อยให้กับเมนูต่างๆ แต่รู้หรือไม่ครับว่า นอกจากกลิ่นและรสชาติที่เป็นเลิศแล้ว เห็ดหอมยังอัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ ตามผมมาดูกันเลยครับว่าเห็ดหอมจะช่วยดูแลสุขภาพของเราได้อย่างไรบ้าง ประโยชน์แรกที่โดดเด่นของเห็ดหอม คือความสามารถในการช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลครับ ในเห็ดหอมมีสารสำคัญอย่างอีริทาดินีน ซึ่งมีการศึกษาว่าสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในเลือดได้ นอกจากนี้ยังมีใยอาหารสูง ซึ่งช่วยจับไขมันในลำไส้และขับถ่ายออกจากร่างกาย ส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ลดความเสี่ยงของโรคเกี่ยวกับหัวใจได้ดีเลยครับ ต่อมา เห็ดหอมยังเป็นพระเอกในเรื่องของการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงครับ เห็ดชนิดนี้อุดมไปด้วยสารโพลีแซคคาไรด์โดยเฉพาะเลนทิแนน ซึ่งเป็นสารที่ได้รับการยอมรับว่ามีคุณสมบัติในการกระตุ้นการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายทำให้ร่างกายของเรามีภูมิต้านทานที่ดีขึ้น พร้อมต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆ และลดโอกาสในการเจ็บป่วยบ่อยๆครับ นี่คือเห็ดที่ทานแล้วช่วยให้ร่างกายแข็งแรงจากภายในอย่างแท้จริงเลยล่ะครับ และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน เห็ดหอมยังมีส่วนช่วยในการบำรุงกระดูกให้แข็งแรงครับ แม้เห็ดหอมเองจะไม่มีวิตามินดีโดยตรงในปริมาณสูงนัก แต่ก็มีสารตั้งต้นของวิตามินดี หรือที่เรียกว่าเออร์โกสเตอรอลีสารนี้จะเปลี่ยนเป็นวิตามินดี ซึ่งจำเป็นต่อการดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัส เพื่อสร้างและรักษามวลกระดูกให้แข็งแรง การทานเห็ดหอมจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีในการสนับสนุนสุขภาพกระดูกของเราครับ เห็นไหมครับว่าเห็ดหอมไม่ได้มีดีแค่ความหอมอร่อย แต่ยังเป็นขุมทรัพย์ทางโภชนาการที่ช่วยดูแลสุขภาพของเราได้อย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการลดคอเลสเตอรอล เสริมภูมิคุ้มกัน หรือบำรุงกระดูก ครั้งหน้าถ้าเจอเห็ดหอม อย่าลืมนำไปประกอบอาหารอร่อยๆ เพื่อสุขภาพกันนะครับ การดูแลตัวเองที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นจากสิ่งที่เรากินเข้าไปในทุกๆวัน และถ้าคุณมีความสุขกับการกินอย่างมีสติ ร่างกายของคุณก็จะมีความสุขเช่นกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆจากเรานะครับ และพบกันใหม่ในครัวของ Food to Lover